ต้อนรับเข้าสู่ฮาร์ดคอข่าวรายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาด สวัสดีค่ะพบกับดิฉันเขมสรณ์หนูขาวนะคะฮาร์ดคอข่าววันนี้ติดตามเรื่องของพลังงานค่ะโดยเฉพาะล่าสุดที่มีการปรับขึ้นราคาก๊าซ LPG ภาคขนส่งนะคะซึ่งวันนี้3กระทรวงได้มีมติให้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อพิจารณาข้อเสนอของกลุ่มแท็กซี่นะคะคาดว่าจะได้ข้อสรุปภายใน1เดือนค่ะโดยกลุ่มแท็กซี่นะคะเขาก็บอกว่าจะยังไม่มีการปรับขึ้นราคาแท็กซี่ภายในสิ้นปีนี้นะคะเพื่อไม่ให้ผู้ใช้บริการได้รับผลกระทบค่ะ คุณอารักษ์ ชลธาร์นนท์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้กล่าวภายหลังประชุมร่วมกับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนายณัฐวุฒิใสเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และเครือข่ายกลุ่มแท็กซี่กรุงเทพมหานครนะคะโดยระบุว่าที่ประชุมมีมติร่วมกันจัดตั้งคณะทำงานโดยมีอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเป็นประธานเพื่อพิจารณาและศึกษาข้อเสนอของกลุ่มผู้ประกอบการรถแท็กซี่จำนวน3 ข้อ
ก็ต้องขอข้อมูล แล้วก็มีการนัดว่าจะ มาคุยกันใหม่ ในจุดนั้นนะครับก็ขออนุญาตทบทวนครับเกี่ยวกับกระทรวงคมนาคมเนี่ยครับ ใช่ครับ จริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับที่จัดประชุม จริงๆเราเป็นเรื่องที่ดี เพราะเองเนี่ยก็มา ให้ตรงนี้ก็เฉพาะคุณ
ซึ่งก็คือไม่ปรับค่าโดยสารรถแท็กซี่จนถึงสิ้นปีนี้
ท่านคุณชัชชาตินะครับก็พยายามผมคิดว่า
ขยายอายุการใช้งานรถแท็กซี่จาก 9 ปีเป็น 12 ปี
ด้วยเจตนา
และขอไม่ให้นำรถยนต์ประหยัดพลังงานขนาดเล็กหรืออีโคคาร์มาทำเป็นรถแท็กซี่ซึ่งคาดว่าจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนภายใน
มันต้องบอกว่าเรา ด้วยน่าจะเป็น ช่วยจัดให้เกิดขึ้น ความเข้าใจกันมากขึ้น
1 เดือนจากนี้นะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยผมเองเนี่ย
ส่วนกรณีมูลนิธิสหกรณ์แท็กซี่ที่ยังไม่มีความชัดเจนและการเดินหน้ายังมีปัญหาเรื่องของเงินทุนในการสนับสนุนนั้นนายวิทูลแนวพานิชประธานเครือข่ายสหกรณ์แท็กซี่กรุงเทพมหานครก็บอกว่าได้เสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะขอให้บริษัทปตท.
ใครกันก็ไม่ได้คุยกัน ก็จะเป็นปัญหาอยู่ในส่วนของกระทรวงคมนาคม นะครับ ซึ่งณวันนี้ต้องยอมรับว่าความเห็นยังไม่ตรงกัน แต่เพื่อ แก้ปัญหาเรื่องนี้ร่วมกันเนี่ยจึงจำเป็นต้องตั้งคณะกรรมให้บริการกันมาโดยตลอดนะครับได้ผ่านร้อนผ่านหนาว
จำกัดมหาชนให้การสนับสนุนเงินทุน 10 ล้านบาทต่อปีเพื่อเป็นสวัสดิการและเป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการรถแท็กซี่ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็รับปากนะคะว่าจะดูแลในเรื่องดังกล่าวค่ะ
ผ่านประสบการณ์อะไรมามากพอสมควร แล้วก็ต้องขอผมนำเรียนนะครับว่าเฉพาะกระทรวง
และที่ประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานจะเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงในส่วนของก๊าซ LPG ภาคขนส่งอีก 25 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะซึ่งก็เชื่อว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อกลุ่มคนหลายกลุ่มด้วยกันวันนี้คุณภาสพลโตหอมบุตรก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจดูนะคะว่าจะกระทบกับใครกลุ่มไหนบ้างและจะเรียกร้องให้ภาครัฐยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือยังไงเราติดตามเรื่องนี้จากคุณภาสพลค่ะ
คุณเขมมาสองครับ แม้ราคาก๊าซ LPG นะครับจะมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ผู้ใช้บริการส่วนใหญ่นั้นบอกว่าพวกเขานั้นได้เตรียมใจเอาไว้แล้วนะครับ ขณะที่รัฐบาลนั้นส่งเสริมให้ผู้ใช้บริการส่วนใหญ่นั้นไปติดตั้งก๊าซ NGV นะครับ แต่ด้วยที่สถานีบริการนั้นทุกวันนี้ต้องบอกว่ามีไม่เพียงพอนะครับทำให้ผู้ที่ใช้บริการเหล่านี้นะครับหันมาติดตั้งก๊าซ LPG โดยอัตโนมัตินะครับ นอกจากสถานีของก๊าซ LPG นั้นจะมีมากเพียงพอแล้วนะครับ การเข้าไปใช้บริการนั้นพวกเขาบอกว่าสะดวกกว่าครับ ตรงนี้นะครับจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับว่าแม้ราคาจะสูงขึ้นหรือราคาจะทรงตัวเท่าเดิมนะครับ พวกเขาก็ต้องใช้ครับ การปรับขึ้นราคาก๊าซหุงต้มหรือ LPG ในภาคขนส่งและก๊าซธรรมชาติสำหรับรถยนต์ซึ่งในวันนี้จะครบกำหนด 3 เดือนในการเลื่อนนโยบายการปรับขึ้นราคาเชื้อเพลิงและต้องปฏิบัติตามมติคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติที่กำหนดให้ปรับราคาพลังงานขึ้นเป็นรายเดือนขณะที่ผู้ใช้บริการอยากให้กระทรวงพลังงานหามาตรการที่ชัดเจนลงมาช่วยเหลือพวกเขาเพราะแบกรับภาระไม่ไหว
อยากให้เขาแบบว่าถ้าแก๊สขึ้นก็ควรปรับค่าขนส่งขึ้นตามมาด้วยอย่างเงี้ยฮะอยากให้เป็นอย่างนั้น เพราะว่าค่าขนส่งไม่เคยขึ้นแต่ว่าทั้งแก๊สทั้งน้ำมันขึ้นตลอดเลยเงี้ยฮะ
ของทุกอย่างมันก็เริ่มแพงขึ้นมากอยู่แล้วอะฮะก็คือถ้าเกิดแบบ พวกแก๊สหุงต้มอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็คงจะแบบ มีผลกระทบขึ้นมาอีกเยอะครับ
ตึงราคาแก๊สไว้สักนิดหนึ่ง ก็ดีครับ หรือก็ปรับค่ามิเตอร์ขึ้น แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะช่วยได้เปล่าครับ
เจ้าของปั๊มก๊าซ LPG รายนี้บอกว่าทุกวันนี้ต้องหากลยุทธ์เพื่อดึงดูดลูกค้าอย่างต่อเนื่องส่วนหนึ่งก็เห็นใจผู้บริโภคแต่ผู้ประกอบการอย่างเขาเองก็ต้องอยู่ได้ด้วย
สมมติราคามันสูงขึ้นเนี่ยครับ อย่างน้ำที่เราแจกอยู่ครับ มันก็อาจจะต้อง เพิ่มมากขึ้นต่อเดือนเราต้องสั่งเพิ่มมากขึ้นในการแบบ support ราคาแก๊สที่มันเพิ่มขึ้น เพราะว่ากำไรเราเท่าเดิมแต่แก๊สมันขึ้นมาตลอดราคาตอนนี้ผมว่ามันก็ ผู้บริโภคก็รับได้แหละปรับขึ้นนิดหน่อยแต่ไม่น่าจะเกินสัก15 บาทผมว่ากำลังสวยเลยสำหรับทั้งผู้บริโภคและสถานีบริการนะ
การคาดการณ์ว่ารัฐบาลจะเลือกใช้นโยบายปรับราคา LPG ภาคขนส่งแบบขั้นบันไดตามที่มติคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติที่เคยกำหนดไว้หรือไม่แต่ในครั้งนี้อาจจะปรับขึ้นในช่วงราคา 10-30 สตางค์ต่อกิโลกรัมจากเดิมที่ขึ้นราคาทุกเดือนเดือนละ 75 สตางค์ต่อกิโลกรัมซึ่งผู้บริโภคต้องฝากความหวังไว้กับนายกรัฐมนตรีให้ดูแลเรื่องนี้เป็นพิเศษด้วยอเนกพลพิญโยถ่ายภาพภาสพลโตหอมบุตรฮาร์ดคอข่าวรายงานครับ
ค่ะขอบคุณคุณภาสพลและทีมข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับทิศทางราคาก๊าซ LPG และราคาก๊าซ NGV ในอนาคตจะเป็นอย่างไรพี่น้องประชาชนผู้ใช้บริการนั้นควรจะมีการปรับตัวหรือเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะคะฮาร์ดคอข่าววันนี้คุยกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านอารักษ์ชลธาร์นนท์ซึ่งขณะนี้ท่านรัฐมนตรีอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะท่านรัฐมนตรีคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอารักษ์ครับ
ค่ะช่วงบ่ายที่ผ่านมามีการหารือกันใช่ไหมคะถึงแนวโน้มทิศทางเรื่องของราคาก๊าซ LPG ตกลงแล้วผลการประชุมเป็นยังไงบ้างคะ
สงสัยเข้าใจผิดนะเมื่อบ่ายนี้มีการประชุมเนี่ยมีการประชุมกับทางสหกรณ์แท็กซี่ที่เขามาคุยนะครับ
ค่ะ
และประเด็นหลักเนี่ยมันรู้สึกจะไม่เกี่ยวกับเรื่องราคาแก๊สหรือเรื่องอะไรพวกนี้เลยประเด็นหลักรู้สึกจะไปเกี่ยวกับทางกระทรวงคมนาคมมากกว่า
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องคุณวิทูซึ่งเป็นรู้สึกจะเป็นประธานของสหกรณ์แท็กซี่เนี่ยก็พูดถึงเรื่องรถในการที่อายุการใช้
ค่ะ
นะครับจาก9ปีเนี่ยก็น่าจะพิจารณาให้เป็น12ปีขนาดหนึ่งนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็รู้สึกว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ที่รัฐบาลมีแนวนโยบายที่จะใช้อีโคคาร์คือรถที่มีขนาดเล็กลง น่าจะมาเป็นแท็กซี่ได้ผมว่าหลักๆนั้นสำคัญมากกว่าเพราะโดยเฉพาะแท็กซี่เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยได้
ค่ะ
สนใจเกี่ยวกับเรื่องราคาแก๊สหรืออะไรเท่าไหร่ตรงนี้เพราะเขาเห็นว่ามัน เราก็เข้าไปช่วยอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะราคาแท็กซี่
ค่ะ
NGV เนี่ยราคาที่ผ่านมา NGV อาจจะเห็นขึ้นไปทีเดือนละ50สตางค์หรืออะไรก็ตามซึ่งตอนนี้ราคาของ NGV เนี่ยขึ้นไปปกติเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก10.50 บาท แต่แท็กซี่เนี่ยก็ยังใช้อยู่ที่8.50
ค่ะ
บาทมาตลอดเลยแท็กซี่นี่ไม่เคยจ่ายเงินเพิ่มเลยนะครับราคาค่าแก๊สนี่ไม่เคยเพิ่มเลยซึ่งวันนี้ก็ทุกคนก็เข้าใจตรงนี้จริงๆแล้วไม่ได้มาทำอะไรกันวันนี้มาให้ข้อมูลซึ่งกันและกัน
ค่ะ
แล้วทางกระทรวงคมนาคมโดยท่านรัฐมนตรีช่วยชัชชาตินี่ก็รับเรื่องแล้วก็แต่งตั้งคณะกรรมการในการที่จะไปพิจารณาเรื่องทั้งหมดเพราะวันนี้ไม่ใช่การตัดสินใจแต่เป็นการให้ข้อมูลซึ่งกันและกันมากกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะแบบนี้ทิศทางในอนาคตจะเป็นยังไงคะผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่นะคะไปคุยกับผู้ใช้บริการก๊าซ LPG ก็มีหลากหลายความคิดเห็นหลายคนบอกว่าอยากจะรู้ล่วงหน้าว่าทิศทางราคาจะเป็นยังไงจะได้เตรียมตัวเอาไว้ก่อนจะได้ปรับตัวทันแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างคะท่านรัฐมนตรีคะ
คราวนี้ก็ต้องไปดูแต่ละภาคส่วนเอาอันที่หนึ่งคนที่ใช้ LPG ที่เยอะๆเนี่ยก็คือครัวเรือนถูกไหมครับ
ค่ะ
ครัวเรือนเนี่ยเขาจะเห็นว่าไอ้ครัวเรือนเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยทางภาครัฐเนี่ยก็เข้ามาดูแลโดยตลอดเลยนะครับเราซื้อราคาแก๊สที่ไปหุงต้มนี่ก็ยังไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงเลยซึ่งภาครัฐก็มาช่วยดูแลตรงนี้ตลอดผมพูดได้ตรงนี้เลยว่าอย่างน้อยเนี่ยถึงสิ้นปีเนี่ยราคามันตึงไปแน่ๆถึงสิ้นปีนี่เป็นนโยบายของภาครัฐซึ่งประกาศมาตลอดและในเวลาเดียวกันผมก็ไม่แน่ใจมีบางคนก็พยายามไป
ค่ะ ค่ะ
พูดเรื่องราคาอะไรเกี่ยวกับเรื่องก๊าซหุงต้มมีการขึ้นราคา มีความรู้สึกว่าขึ้นราคามันยังไม่เคยขึ้นเลยนะครับ
ค่ะ
แก๊ส LPG เนี่ยในส่วนของภาคหุงต้มมันก็มีก๊าซของ
ค่ะ
LPG เนี่ยมันก็มีส่วนของอุตสาหกรรม ซึ่งอุตสาหกรรมนี้ทุกคนก็ยอมรับว่ามันเป็นไปตามต้นทุนของราคาโรงกลั่น
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นไปตามนั้นมันมีอีกส่วนคือค่าขนส่ง นะครับเกี่ยวขนส่งขนส่งมันจะบอกว่าแท็กซี่ใช้นี่ก็น้อยมากนะครับในส่วนนี้แท็กซี่ที่ใช้ LPG ก็น้อยมากในเวลาเดียวกันกระทรวงเราก็มีนโยบายและมีการ ช่วยส่งเสริมในการที่แท็กซี่เนี่ยสามารถเปลี่ยนจาก LPG ไปใช้ NGV ได้สาเหตุหลักในการที่เราอยากให้เปลี่ยนตรงนี้ก็คือว่าเรื่องความปลอดภัยนะครับเรื่องภาคขนส่งในจริงๆเนี่ยที่ใช้
ค่ะ
LPG เนี่ยมันไม่ค่อยถูกต้องเพราะความปลอดภัยมันน้อยกว่าในการที่ใช้
ค่ะ
NGV แล้วเรื่องสภาวะเกี่ยวกับมลพิษอะไรพวกนี้ด้วยในการใช้แก๊สธรรมชาติเนี่ยมันจะดีกว่านะครับ
ค่ะท่านรัฐมนตรีมองว่าแท็กซี่ควรจะไปใช้ก๊าซ NGV ให้หมดน่าจะดีกว่า
น่าจะดีกว่าอันนั้นแน่นอนเพราะเรื่องความปลอดภัยของโดยเฉพาะไม่ใช่คนผู้โดยสารอย่างเดียวพร้อมทั้งคนขับด้วยคนขับแท็กซี่ด้วยเพราะ
ค่ะ ค่ะ
LPG เนี่ยโดย nature ของมันเนี่ย characteristic ของมันเนี่ยมันหนักกว่าอากาศ นะฮะแต่
ค่ะ
NGV เนี่ยมันเบากว่าอากาศงั้นเวลาเกิดมันรั่วหรืออะไรขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
LPG เนี่ย ที่เห็นเนี่ยมีการลุกไหม้มาตลอดนี่เป็น LPG ตลอดนะครับแต่ถ้า NGV เนี่ยมันรั่วขึ้นมามันระเหยหายไปหมดเลย
ค่ะ
ความปลอดภัยมันมีมากกว่าอยู่แล้วนะครับตรงนี้
ค่ะ ค่ะแบบนี้จะเป็นไปได้ไหมคะ
เราต้องดูเรื่องนี้ด้วย
ค่ะจะเป็นไปได้ไหมคะที่เห็นแท็กซี่ใช้ NGV กันหมดเลย
โอ้เป็นไปได้ไหมก็ดีเพราะจริงๆแล้วนี่กระทรวงก็ทำมาตลอดนะครับ
ค่ะ
คือโครงการในการที่ช่วยเหลือในการที่ให้เปลี่ยนจาก LPG มาเป็น NGV ซึ่งที่ผ่านมาก็ทำรู้สึกโครงการในเพิ่งจะหยุดไปเนี่ยเราก็มีโครงการให้มาเปลี่ยนตั้ง
ค่ะ
รู้สึก 15,000 คันหรืออะไรเงี้ยแต่ก็เข้ามานิดเดียวเข้ามาประมาณสัก 73,000 หรืออะไรแค่นั้นเองผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะแบบนี้ถ้าถามถึงแนวโน้มของ NGV จะเป็นยังไงคะจะตรึงราคาต่อไปแบบนี้ไหมคะ
NGV เนี่ยเราก็คนที่ใช้เยอะๆนะครับก็จะเป็นผู้ประกอบการ สองส่วนอันที่หนึ่งก็พวกที่ทำเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าอันนั้นใช้เยอะมากเลยเอาเราไม่พูดถึงเราเอามาถึงผู้ประกอบการโดยเฉพาะเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องขนส่งพวกนี้นะครับเราก็มีการ
ค่ะ
ประชุมเกี่ยวกับผู้ประกอบการโดยเราเชิญทางจุฬานะครับซึ่งเป็นสถาบันในการที่เข้ามาพิจารณาเรื่องราคาต้นทุนที่แท้จริงก็ทำการศึกษามาพักหนึ่งแล้วก็น่าจะได้
ค่ะ ค่ะ
จุดสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายในผมก็คิดว่าอีกไม่นานนะครับไม่เกินเดือนหนึ่งน่าจะจบแล้วก็จะเห็นราคาที่ชัดเจนที่ทุกฝ่ายยอมรับได้นะครับทั้งภาคขนส่งเองทั้งแท็กซี่เองอะไรทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านรัฐมนตรีมีอะไรอยากจะฝากถึงประชาชนหน่อยไหมคะพอมีรายงานข่าวเรื่องของการปรับราคาก๊าซ LPG ภาคขนส่งหลายคนก็กังวลใจราคาแท็กซี่จะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าราคาบริการหรือว่าสินค้าอะไรจะปรับเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
อย่างนั้นนะผมเรียนอย่างนี้อันที่หนึ่งเนี่ยแท็กซี่มีใช้
ค่ะ
LPG อยู่นิดเดียวอันที่สองที่สำคัญเนี่ยราคานะครับขึ้นจาก21บาท13สตางค์
ค่ะ
ไปเป็น21บาท38สตางค์ขึ้นไปสลึงเดียวนะครับราคาหน้าโรงกลั่นนะครับราคาต้นทุนที่โรงกลั่นอยู่29บาทนะครับยังห่างอีกไกลเลยซึ่งตรงนี้ก็เห็นว่าภาครัฐเนี่ยเข้าไปดูแลส่วนนี้ตลอดเลยนะครับเราก็ต้องดูเรื่องราคาเรื่องความเหมาะสมเพราะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากให้ทราบว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าภาครัฐเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือโดยเฉพาะเรื่องแก๊ส LPG ที่ใช้ผิดประเภท แล้วก็มีการนำไปขายต่างประเทศตรงนี้ซึ่งเราเข้าไปสนับสนุนอยู่ทุกวันนี้ก็ต้องมาช่วยกันดูแลในส่วนนี้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะตรวจสอบจากท่านรัฐมนตรีเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
<laughs> ครับผม ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวค่ะช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาเปิดประเด็นเรื่องของยาสมุนไพรไทยในการใช้รักษาโรคโดยเฉพาะโรคเบาหวานนะคะช่วงหน้าเรากลับมาติดตามค่ะ
สินเชื่อเกษตรกรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ลูกค้าธกสขอรับบัตรวันนี้ที่ธกสทุกสาขา กลุ่มปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ เรียนรู้ใส่ใจใช้ประโยชน์ AEC
อย่าหักโหมนะตา ตาเป็นอะไรคะ
ไม่ต้องกลัวนะหัวใจตาอยู่ในมือยายอยู่แล้ว
อยู่ในมือคนนั้นต่างหาก
ลดความหวานลงหน่อยนะครับ
เครือโรงพยาบาลกรุงเทพโทร1719
ครั้งแรกเกิดขึ้นได้ทุกวัน คุณจำครั้งแรกเหล่านั้นได้ไหม ครั้งแรกในวันนี้เป็นพื้นฐานของอนาคต ครั้งแรกไม่มีขอบเขตไทยพาณิชย์ธนาคารไทยแห่งแรก
ทราบไหมครับว่าการจัดการกากของเสียอุตสาหกรรมอย่างถูกต้องและเหมาะสมจะเป็นผลดีต่อประเทศในหลาย ๆ ด้านกรมโรงงานอุตสาหกรรมได้สนับสนุนให้ภาคอุตสาหกรรมใช้ระบบจัดการกากของเสียอุตสาหกรรมภายใต้หลัก 3R ซึ่งประกอบด้วย Reduce Reuse และ Recycle ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้ภาคอุตสาหกรรมของประเทศสามารถอยู่ร่วมกับสังคมชุมชนอย่างสงบสุขและยั่งยืนนะครับ
คนอย่างผมอ่ะถ้าใจไปแล้ว ยังไงตัวก็ต้องไป ทำไมต้องตามใคร เนี่ย so me What is so you ใหม่ Chevrolet Sonic so you
คนอย่างผมทำอะไรต้องพิสูจน์ได้ฮาร์ดี้เบเนคอลผมพิสูจน์แล้ว ขอแนะนำเครื่องดื่มธัญญาหารสำเร็จรูปและกาแฟเบเนคอลผสมเพนสตาโนเอสเตอร์ คุณก็พิสูจน์ได้
เฮ้ยนี่ใส่เหล็กมาหรือไง
ใส่
นี่คิดจะโกงกันหรือ
ใส่
ลุย
หยุดนะ พี่รุ่งเขาใส่ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ใส่แล้วลูกดกน้ำหนักดี เนื้อแน่นเปรี้ยเลย
ทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
บทพิสูจน์หลังรับคำท้าจากผู้ใช้เซนโซไดน์เป็นประจำ
เมื่อก่อนนี้ต้องสลับข้างกันเคี้ยวนะคะ เสียวแป๊บเลยเดี๋ยวนี้นะคะเคี้ยวได้ทั้งสองข้างค่ะ
เมื่อก่อนเรามีความรู้สึกว่าเราดื่มเครื่องดื่มเย็นๆแบบนี้มันจะจี๊ดๆแต่เดี๋ยวนี้มันรู้สึกดีขึ้น
ของเย็นๆนะคะ กัดได้สบายๆเลยค่ะ
ไม่ต้องอมที่ปลายลิ้นแล้วค่ะ
เพราะเซนโซไดน์ช่วยลดและปกป้องอาการเสียวฟันได้ยาวนานต่อเนื่องทุกวัน พิสูจน์ด้วยยอดขายอันดับหนึ่งของยาสีฟันช่วยลดอาการเสียวฟัน
แน่นอนค่ะ จะใช้แต่เซนโซไดน์เป็นประจำทุกวันค่ะ
เซนโซไดน์ยาสีฟันลดอาการเสียวฟันอันดับหนึ่งที่ทันตแพทย์แนะนำให้ใช้ พิสูจน์วันนี้ที่ร้านค้าใกล้บ้านคุณ
สร้างบ้านสวย ดีไซน์หรู ราคาไม่แพง โทรมาสิครับ ได้ดังใจที่ Happy Home Builder ทุกสาขา 02 449 5354
ไม่จบ
ให้วาตาชิเฝ้าบ้านคุณดีกว่าครับ อุ่นใจอยู่ที่ไหนก็เช็คได้ผ่านมือถือด้วยกล้องวงจรปิดวาตาชิคมจัดชัดจริง
วันนี้ปลูกข้าวฉันจะเปรมปรีเงินสดไม่ต้องมีรูดบัตรได้ รูดได้รูดก่อนบัตรสินเชื่อเกษตรกรธกสรูดได้ ซื้อยาปราบศัตรูพืช ซื้อปุ๋ยซื้อปุ๋ยซื้อพันธุ์ข้าวรูดบ่ายรูดเช้าก็รูดได้ซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงก็รูดได้ทำบัตรฟรีอย่ารีรอที่ธกสทำได้ทำได้อย่าช้าดีแน่
ให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นค่ะ
เพราะทุกกิจกรรมอาจทำให้ผมเสียโดยไม่รู้ตัว ชมเลือก L'Oreal Total Repair 5
สูตรเฉพาะที่มีซีเมนต์เซรามายให้ผมดูสุขภาพดีจากโคนจรดปลาย
5ปัญหาผมเสียจัดการได้ในหนึ่งเดียว
L'Oreal Total Repair 5
เพียง 20 บาท
คุณผู้ชมคะในช่วงของ Hard Issue วันนี้นะคะเราจะเปิดประเด็นเจาะลึกเรื่องของยาสมุนไพรไทยที่ใช้ในการรักษาโรคเราใช้กันมาหลายยุคหลายสมัยนะคะโดยเฉพาะยาต้มใช้กันมาตั้งแต่ในสมัยสุโขทัยแล้วล่ะค่ะเนื่องจากว่าสมุนไพรไทยนั้นนะคะมีสรรพคุณมากมายแล้วคนในยุคปัจจุบันนี้กังวลใจนะคะเกี่ยวกับสารตกค้างจากยาทางวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันจนทำให้ยาสมุนไพรไทยได้รับความนิยมมากขึ้นโดยเฉพาะการรักษาโรคเบาหวานค่ะวันนี้นะคะเรามีรายงานพิเศษจากคุณวริดาหารภูมิในเรื่องความเชื่อยาต้มวันนี้เรานำเสนอเป็นตอนแรกนะคะในชื่อตอนที่มีชื่อว่าหม้อต้มเบาหวานติดตามชมค่ะ
บรรพบุรุษของเราได้ปลูกฝังว่าเนี่ยสมุนไพรสามารถรักษาโรคในกายของเราได้
เพราะว่าเราไม่มั่นใจค่ะว่ายาแผนปัจจุบันเนี่ยมันมีผลข้างเคียงเยอะนะคะแต่มันไม่เหมือนกับสมุนไพรไทยซึ่งเราเรียนรู้ได้
ลองมาดูยาสมุนไพรดูไงเผื่อมันจะช่วยได้มั่ง
จากกระแสความนิยมพืชสมุนไพรพืชไทยที่เกิดขึ้นมานานทางธรรมชาติทำให้คนไทยจำนวนไม่น้อยที่ป่วยเป็นโรคหันมาใช้ยาสมุนไพรด้วยความเชื่อที่ว่ายาแผนปัจจุบันหรือยาสามัญทางวิทยาศาสตร์ไม่สามารถรักษาอาการของโรคให้หายขาดได้ อีกทั้งยังมีความเชื่อที่ว่าหากใช้ติดต่อเป็นระยะเวลานานอาจทำให้เกิดสารเคมีตกค้างสะสมในร่างกาย โรคเบาหวานโรคเรื้อรังที่คนไทยป่วยสูงสุด 7 ล้านคน ซึ่งโรคนี้ยังมีอัตราการเติบโตสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและรวดเร็วแบบทวีคูณ และด้วยโรคดังกล่าว ผู้ป่วยจำเป็นต้องควบคุมอาหารแต่ละมื้อ และต้องทานยาปฏิชีวนะจำนวนมาก ยาต้มจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ง่าย สะดวกและรวดเร็ว อัครพรคือหนึ่งในผู้ที่มีความเชื่อในสรรพคุณสมุนไพรและด้วยที่ตนเองเป็นโรคเบาหวานมานานกว่า 5 ปีรับการรักษาด้วยยาแผนปัจจุบันมาตั้งแต่ต้นอาการป่วยของโรคก็กลับไม่ดีขึ้นอีกทั้งกลัวว่ายาสามัญที่กินจะเกิดผลข้างเคียงทั้งโรคแทรกซ้อนและผลกระทบต่อไตจึงตัดสินใจบริโภคสมุนไพรผสมเป็นยาต้ม
ต้องกินยาละลายริ่มเลือด นะครับ เริ่มกินยาละลายเลือดก็คือแอสไพรินอะ ละลายริ่มเลือดกินตัวนั้นกินเสร็จแล้วเนี่ยจะมีอาการคือเลือดจะไหลไม่หยุด มันเป็นอย่างนั้น ก็เริ่มฟันเริ่มจะมีเลือดถอนฟันไม่ได้
ส่วนผสมหลักยาไทยรักษาเบาหวานแบบปรุงผสมต้มน้ำประกอบด้วยแก่นไม้กำแพง7ชั้นมะแว้งเครือชะเอมไทยรากลำเจียกรากคนทาแส้ม้ามวกแดงและมวกขาวผสมผสานตามสูตร8ชนิด ซึ่งอัครพรบอกว่าสูตรนี้ดีนักมีมาตั้งแต่โบราณนานนับ100ปี และจากการรักษาโรคเบาหวานมานานนับปีมีอาการดีขึ้นจึงชักชวนญาติสนิทและเพื่อนบ้านใกล้เคียงร่วมรักษาด้วยยาต้มสมุนไพร
ปากต่อปากพวก เขาพูดกันมาแล้วก็กินยาไทยนะเข้ามาพี่สาวก็ ทำแพทย์แผนไทยด้วยก็ ให้ตัวยานี้มาต้มกินดู คือโรคเบาหวานกินยาต้มเพราะเบาหวาน ยาต้มอย่างอื่นก็มี แก้โรคหืดท้องผอมก็มีนะแต่เรามากินแก้เบาหวานไม่ได้มันกินเบาหวานเหมือนกันอะไรเงี้ยมันโอเคนะกินแล้วไม่เป็นไรมันสดชื่นอ่ะมัน นอนหลับสบาย
ยาต้มเป็นยาทางเลือกของคนไทยที่มีมานานในโบราณกาลและได้ถูกจารึกไว้ในหลักที่1ของหลักศิลาจารึกสมัยสุโขทัยว่าเป็นวิธีการบำบัดรักษาโรคของคนไทยด้วยสมุนไพรโดยแห่งแรกที่เริ่มปลูกพืชสมุนไพรเพื่อการรักษาคือที่อุทยานแห่งชาติรามคำแหงหรือเขาหลวงสุโขทัยซึ่งหมอที่ทำการรักษาคือนครแพทย์หรือโอสถแพทย์ก่อนพัฒนาการเป็นยาไทยกระทั่งมียาเภสัชกรรมจากตะวันตกในสมัยรัชกาลที่ 6 แหล่งสมุนไพรไทยต้นตำรับอย่างเจ้ากรมเป๋อกลางพระนครย่านเยาวราชก็เป็นร้านขายยาสมุนไพรไทยดั้งเดิมกว่า 118 ปีที่เปิดร้านเป็นแหล่งรวมสมุนไพรไทยหายากมากมายกว่า 750 ชนิด
คนแพ้ยาฝรั่งเยอะ คนที่แพ้ยาฝรั่งเนี่ยพอเกิดอาการแล้วเขาจะกลัวเลย เขาจะพยายามหันมากลับมาใช้สมุนไพรไทย เบาหวานอันดับหนึ่งไขข้อแก้ปวดแก้เมื่อยอันดับสองเกี่ยวพวก หมดประจำเดือนพวกวัยทองไข้ทับฤดูนะมีหลังจากนั้นก็โอ้ยมีเยอะแยะ
ยาต้มเป็นยาที่ผสมผสานจากสมุนไพรไทยหลายๆชนิดตามสูตรโบราณและด้วยความเชื่อที่ว่ารักษาโรคได้มากมายหากได้บริโภคติดต่อกัน แต่จุดหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือเมื่อหลายคนเลิกบริโภคเมื่อใดอาการป่วยก็จะกลับมาเมื่อนั้น สุเมธีรสศรีดาถ่ายภาพ วลิตดาหารภูมิ ฮาร์ดคอข่าว รายงาน
ค่ะขอบคุณคุณวริดาและทีมข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชมคะยาสมุนไพรไทยที่ใช้ในการรักษาโรคใช้กันมาตั้งแต่สมัยโบราณหลายยุคหลายสมัยแล้วก็มีคุณประโยชน์จริงๆนะคะแต่ว่าในปัจจุบันนี้กลับมีกลุ่มบุคคลบางกลุ่มแสวงหาประโยชน์ด้วยการหลอกลวงอวดอ้างสรรพคุณที่เกินจริงจนทำให้กระทรวงสาธารณสุขต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะและเป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะที่มีการตรวจสอบแล้วพบว่ามีผู้ป่วยเกิดจากการบริโภคยาที่มีส่วนผสมของสารสเตียรอยด์ทำให้เกิดอาการตัวบวมนะคะแล้วมีเลือดออกในกระเพาะอาหารกระดูกบางและถ้าหากผู้บริโภคหยุดการบริโภคยาก็จะมีอาการตามมาเช่นเดียวกันค่ะจะมีอาการความดันโลหิตสูงเฉียบพลันหมดสติและอาจจะเสียชีวิตได้นะคะเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เราจะกลับมาตามกันต่อสำหรับประเด็นต่างๆเหล่านี้ช่วงนี้เราพักกันก่อนครู่เดียวนะคะกับกิจกรรมดีๆเพื่อเยาวชนกับธนาคารออมสินและช่วงหน้ากลับมาในช่วงสุดท้ายของฮาร์ดคอข่าวค่ะ
สินเชื่อเกษตรกรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ลูกค้าธกส.ขอรับบัตรวันนี้ที่ธกส.ทุกสาขา กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงผสมแพนสตานอลเอสเตอร์ตราเบเนคอร์ คุณพันนีสถาวโรดม ประธานคณะกรรมการธนาคารออมสิน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารธนาคารออมสิน และผู้แทนจากกระทรวงศึกษาธิการ ได้ร่วมกันทำพิธีเปิดการประกวดอ่านทำนองเสนาะธนาคารโรงเรียนธนาคารออมสินรอบชิงชนะเลิศ ประจำปี 2555 ณ หอประชุมเพชรรัตน์ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ ซึ่งธนาคารออมสินได้จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 2 แล้วค่ะโดยแบ่งการประกวดออกเป็น 4 ประเภท คือ มัธยมศึกษาตอนต้นชาย มัธยมศึกษาตอนต้นหญิง มัธยมศึกษาตอนปลายชาย และมัธยมศึกษาตอนปลายหญิง ประเภทละ 10 คน รวม 40 คน
ติยังไม่พอหา โอกาส ลงด่าว่าเขาเล่นณหนังสือพิมพ์
ความสามารถของน้องๆแต่ละคนเรียกได้ว่าสร้างความหนักใจให้กับคณะกรรมการเป็นอย่างมาก เพราะผ่านการฝึกซ้อมและเตรียมพร้อมมาอย่างดี ซึ่งหลังจากขับเคี่ยวกันมาตลอดทั้งวัน ก็ได้ผู้ชนะเลิศในการประกวดอ่านทำนองเสนาะประจำปี 2555 ดังนี้ค่ะ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นชาย เด็กชายอินทนนท์คงเจริญ โรงเรียนน้ำพองศึกษาจังหวัดขอนแก่นระดับมัธยมศึกษาตอนต้นหญิง เด็กหญิงนุชวราถนอมรูป โรงเรียนปทุมวิไลจังหวัดปทุมธานี ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายชาย นายรัตนชัยตัญญะ โรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหญิง นางสาวณัฐพรพรหมจันทร์ โรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาในพระอุปถัมภ์จังหวัดสงขลาค่ะ
รางวัลนี้คุ้มค่ามากเลยครับ เพราะการซ้อมนี้ซ้อมมาไม่ใช่ซ้อมง่ายๆครับ ซ้อมจนกว่าผมจะได้ครับ ขอขอบคุณธนาคารออมสินครับ
หน้ามันสิ่งสกปรกมลภาวะยิ่งฝังลึกโฟมสูตรธรรมดาเอาไม่อยู่
ใหม่การ์นิเย่ Men Charcoal Black Foam นวัตกรรม charcoal พลังดึงดูดดุจแม่เหล็ก หมดจดสะอาดล้ำลึกไม่มัน ดูกระจ่างใส ผิวดูดีขึ้นใน 5 วัน ใหม่การ์นิเย่ Men Charcoal Black Foam
การสร้างความเข้มแข็งให้หมู่บ้านและชุมชนโดยโครงการ 25 ตาสับปะรด และโครงการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยา เป็นยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด และนำผู้ติดยากลับคืนสู่ครอบครัวอย่างมีความสุข
สังคมไร้ยาเสพติดจะเกิดขึ้นได้หากเราร่วมมือกัน ดิฉันและรัฐบาลจะเดินหน้าเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของสังคมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะ
เงินฝากดอกเบี้ยดีๆไทยพาณิชย์เขามีหนูชอบชอบ
ใครๆก็ชอบ เงินฝาก 11 เดือนแถมดอกเบี้ยฟรี 11 วัน รวมเป็น 3.46%
ดีๆแบบเนี้ยหนูชอบชอบถึง31 สิงหาคมนี้
ที่ไทยพาณิชย์
ป้าตื่นแล้วเหรอ เป็นยังไงบ้างอะ
นี่พาป้ามาโรงพยาบาลกรุงเทพเองเลยเหรอ
เปล่าแล้วค่ะ หนูก็แค่โทร 1719นะ
เครือโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
ปฏิบัติการเพื่อฟื้นฟูผมขาดหลุดร่วงตั้งแต่หยดแรกที่ใช้
L'Oreal For Repair โทนิกใหม่ แค่หยดแล้วนวด อาร์จินินสูตรเข้มข้นไม่เหนียวเหนอะหนะซึมซาบเร็วจากโคนสู่ปลาย
ให้ผมใหม่รู้สึกแข็งแรงตั้งแต่โคน
L'Oreal For Repair โทนิกใหม่
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์บะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่านในเดือนถือศีลอดนี่นะครับ ยังมีหลายเรื่องที่ศาสนิกอื่นอาจจะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะครับเรื่องศีลอดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในศาสนาอิสลามเองเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ใกล้ชิดพระเจ้านะครับเพราะว่า เมื่อไหร่ที่เราต้องระงับหรือว่าต้องอดทนกับหลายๆเรื่องเนี่ยบางครั้งอาจจะทำให้เราเนี่ยต้องทนกับความทนทุกข์หรือว่าความลำบากบางอย่างอาจจะทำให้เราใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้นหรือเข้าใจในหลายๆเรื่องมากขึ้นเช่น ในศาสนาอิสลามเนี่ยการถือศีลอด ไม่ได้ถูกงดเว้น ต่อบุคคลใดนะครับมีเฉพาะบางกรณีแค่นั้นเองนั่นหมายถึงว่า คนมุสลิมเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่จะมีฐานะหรืออยู่ใน สถานภาพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทุกคนต้องถือศีลอดทุกคนนะครับโดยเฉพาะในเดือนนี้
หมดเวลาของฮาร์ดคอข่าวในวันนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะวันนี้ลากันไปที่ภาพของกรมราชทัณฑ์ปล่อยตัวผู้ต้องขังที่ได้รับการพระราชทานอภัยโทษ 30,000 คนทั่วประเทศนะคะลากันไปที่ภาพนี้และกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมและทุกๆ SMS ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ